สบายดีพี่น้อง เพิ่นเฮาสิมาเบิ่งแม่นางวีกับมันไอ้พ้องเพิ่นนั่น กะเกียมเนาะมา
เตรียมอาหารพี่น้อง
เพิ่นหนึ่งลูกซี่เนาะแล้วก็
หัวไปยังทันเลยละ
เตรียมสิไปอันนั้นเนาะไปโรงเรียนเนาะ ที่ใหญ่พี่น้องเบิ่งครับแม่นวีเพิ่นกำลังคือสิแม่นเพิ่นจีกอันน่ะเนาะ จีกศพมันออกเนาะ เฮ้
เฮาเฮ็ดเตรียมแต่เช้าเนาะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง อัน เตรียมแต่เช้าต้นนั้นแล้วก่อนเด้ก็เลยข้างก่อนบ่ทันสุกลอกไล่เลี่ยกัน
อ๋อ สอง
หนึ่งเดียวก็แล้วแหละอันนี้ก็
วันเดียวพอดี นะ
ซึ่ง ซึ่งของอันชาวรถจะหน้าเพิ่นพี่น้องนี่ได้ซึ่งเฮา
แทนแทนแทน
ทำแม่กับลูก
<laughs>
ซึ่งเพิ่นอันนี้
ทางของเฮานี่ประมาณจังหวัดแม่นวิสุอันจังแล้วนะ
สองเถื่อหนึ่งประมาณสองเถื่อป่ะ
มันน้อย อ๋อ
ค่ะอันนั้นเนาะลูกศิษย์สิบโลเนาะพี่น้องอันนี้เนาะ มี ลูกศิษย์ฮอนดอกปนกัน ว่าอยากสีเลยได้เห็นนั่นนี่เอา เปิดไฟที่มันยังอันนั้นเลย มันจังสิแจ้งกว่า
มันแจกอยู่
เปิดไฟแล้วมันสิแจ้งกว่านะ
อ๋อ
พอมันยังไม่
มีน้องวีเพิ่นก็ตุ่มผ้ามะนาวพี่น้อง
อืมอ่า เบิดบัดแล้วเรียบร้อย ล้างมือก่อน
วันนี้ก็หนึ่งอันนี้เพิ่นสิมายกมาใส่ต่อกัน
อึ๊บ
จุดจับ
แล้วพี่น้องพอดีแล้วเลย ต้มไข่พอดีสุก ช่วยให้ลูกกินไปโรงเรียนต้มไข่
คือเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้ม ลูกชิ้น
น้ำจิ้มน้ำจิ้มลูก ลูกสิ้นพี่น้องเอ้ย
อันนั้นได้สะตื้มกันบ่เดือนใด
แม่นเฮาสิมาผสม
อ่า
เฮาสิมาผสมกับน้ำจิ้มที่เขาเจ้าเฮ็ดมานี่คือสูตรเฮาเอง
พาพี่น้องแน่บ่มืออยู่ลายตา วับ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 
<laughs> เอ้าก็ห้องสั่นสั่นอันนั้นเขย่ามันลงเนาะ มันเป็นขวดเล็ก มันระบีบบ่ได้ มันเป็นขวดแก้วเนาะบ่แม่นขวดเล็กขวดแก้ว จักหน่อยปฏิว่าหากวดน้ำสดผีกวดเล็กอยู่ในไซเนาะปฏิว่าได้ค่ะ กวดแก้วพี่น้องเอ้ย ส่วนส่วนผู้ว่าวนี่ยังท่านละสวยเท่าหนาอย่ามาเบิ่งกะยา <laughs> เพราะว่าเตรียม เฮาเตรียม เห็ดน้ำจิ้มไปให้เด็กน้อยเนาะ เฮาสิมาผสม ที่เป็นสูตรเฮาเองเนาะพี่น้อง สูตรน้ำจิ้ม
พี่น้องแนมไปแนมมาเห็นเสียมนี่บอกตี้เอาเสียมคาร่นบ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่แม่น
เสียมมันชัดหน่อยนะ
เสียมอยู่ต่างเสียม
<laughs> นี่คือจองจองก็ใช่ไง
ป้าที่ ป้าน่ะป้าน่ะเสียวหมอหน่อยแม่น้องวิเอาหาย
ใช่ อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ครึ่งเลยแม่น้องวิ
ใส่งานหลายจองจนชิวเมื่อวานนี่ก็
โอ้
เมื่อวานนี่ก็อันน่ะเขาอันพัดเขา
พัดเข่ากะละมังใหญ่ๆ เข่าเศร้ากว่าลูเนาะพี่น้อง จนสวด
เพิ่นสิเอาไปชมพี่น้อง
โอ้ยแก้ได้อยู่บ่ดิ ผูก จะมาแยกหน้าแยกหลังแยกหน้าแยกหลัง ตอนนี้เฮาก็คือสิมา ปาดน้ำจิ้ม เพราะว่าเฮาสิผสมเฮาสิเอาแบบนี้ เป็นหยังคือบ่เอาแบบนี้เลยบ่พี่น้อง เพราะว่า
มันสิบ่พอกัน
บ่แม่น
<laughs> หรือว่าตื้มให้รสชาติมันบ่เผ็ดเนาะ
มัน มันสิรสชาติ เฮาสิเอาสูตรของเฮาเองก็ยังว่าก็ยังว่า
อ่า เอาอย่าว่ามันเผ็ดแห้งเล็กน้อยกินก็เลยเอาตัวนี้มาทมกัน
บ่ สูตรสูตรเฮาเองสูตรจากสาวถีบได้เนี่ย สูตรจากสาวถีบสาวถีบพาพาเหตุ
อืม อืม
เฮาก็จำเรามาเฮาก็เหตุเพราะว่าสาวถีบพาเฮาออก ออกงานสาวถีบพาเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมสูตรของสาวถีบอันเนี้ย
อืม อืม
แต่เฮาก็สิเพิ่มเติมเล็กน้อยเนาะพี่น้อง เพื่อให้มันกลมกล่อมกว่าเก่า เฮาสิคนคน
ช่วงนี้เราก็บ่ได้ไปหากันเลยเนาะจักหน่อยบัดอัน
แม่นสาวทิพย์ก็บ่ว่างสาวทิพย์ก็ทั่วตลอดเนาะ
อืม
สาวทิพย์เราก็ลงใต้ช่วงนี้เราก็ไปเวียกเรา
อืม
เฮาก็อยู่แต่เวียกเฮาเฮาก็เลยบ่ได้ไปทางใด
ต่างคนต่างมีเวียกเป็นของตัวเองเนาะมีโอกาสก็สิได้ไปร่วมกันอีกอยู่
แม่น เอาเอาบ่วงมาดูค่ะแพนด้า สิซิมมึงก่อน ว่าเฮาสิเพิ่มเติมหยังแน่เนาะ เพราะว่าเฮาสิแบบนี้มันสิบ่เผ็ดแห้ง เฮาสิได้เพิ่มน้ำตาลบ่เฮาสิได้เพิ่มเกลือบ่เฮาจังว่ากัน
นี่อะไร เบิ่งชิมเบิ่งนำนี่
แพนด้าชิมมึง ต้องเพิ่มน้ำตาล แล้วก็ชูรสหน่อยนึง
อื้อหือ
ไปเอามาลูก
มันสม
ไปเอามา อ่ะ ก็คือ
ชิมไปนี่บ่อยากคักปานใดพี่น้องเอ้ยต้องเอาลูกชิ้นมาชิม
ต้องซิมทั้งน้ำทั้งตอนเบาๆไว้
<laughs> ชิมแต่น้ำมันก็ยังบ่รู้จักว่ามันเข้ากันได้ส่ำใด แต่ก็ยังแต่ก็ยังต้อง
ต้องรอต้องรอตอนกับแม่น้องวิ
แต่ว่าก็ต้องตื้มอยู่เพราะว่าอันนั้นอยู่เนาะ
เกลือได้ลูก
ตื้มเข้าไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นนำบ่ทันพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวชิมให้เบิ่ง
เอาเพิ่มน้ำตาลกับชูรสลงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เฮาก็เคี่ยวให้น้ำตาลแตก หรือว่าน้ำตาลเปื่อยเนาะพอดีไว้จ้ะ ของเฮา น้ำ พอดีเนาะน้ำมันเหนียวแห้งเนาะ
<coughs> ชิมดูบัดนี้ยังบ่แตกบ่ยังทันได้ชิมได้
ยังยัง ใจเย็นเย็น น้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่ มาซิเมืองมัน
ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยหวาน
แตกละ
อื้อหือ ชิมทางหลังกล้องก็ได้เนาะพี่น้องเนาะฟังเสียงเด้อ <laughs> อื้อหือ
หวานสำนีพ่อวะ
อืมได้แล้ว
กลมกล่อมเนอะ
อืมสมๆหวานๆ ขาดแต่ลูกชิ้นในเดียวเนี่ยบ่พอจะทันได้ชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้แม่น้องวีซิมบานนะ เออปล่อยให้มันพดก่อน สักพัก
ตอนนี้ก็ ทีมงานเฮาก็มาครบเบิดแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาเฮ็ด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ก๋วยจั๊บพี่น้อง
กำลังลวกเส้น
มาเฮ็ดข้าวเปียกน้ำกันเด้อพี่น้อง ติดกันพี่น้อง
กำลังลวกเส้นเนาะเฮาสิเตรียมไปโรงเรียน
เลยนี่นี่หัวบักใหญ่นี่
มันห่อนเลยเฮ้ย เอาลงอันใหม่เบื่อย
มันก็ห่อนนั่นเลย
ถ้ามันห่อนเอาลงอันใหม่เบื่อยวะ ติดกันเสร็จมันติดกันพี่น้องเอ้ย
เออ เอาน้ำเย็นไหนจังบ่ผู
ก็เย็น
เดี๋ยวให้มึงเทน้ำตัวนี้ออกไปก่อนในทางนี่เฮ้ย
อ้าโธ่ สูงก็เปียกเลย
โอ้ยเอาลงลงถังนี่ลดไปยังซะ
อ๋อมันน้ำลายมันน้ำลาย
เอาลงทางเลยเราไปยัง
ลวกแล้วแล้วก็ล้างลงถัง
เทน้ำ มึงมึงมึงยกไปย่อทางอื่น
พี่ได้เอาน้ำมาใส่นี่อีกหน่อยหนึ่ง บอสิเอาเจิดจากหันมาใส่ทางนะ มันห่อนมันห่อนแล้วก็ได้ว่าให้เปลี่ยนน้ำใหม่
ได้บ่ ได้บ่เผื่อมันห่อนจากกันเฮ้ยปะ
ก็มาจุ่มตัวนึงจังบ่
พอแล้ว พอแล้ว
มันสุกแล้วบ่วะ โอ้ยห้องมาเปิดหน้าไม่อันนี้นะแล้วหล่อนอยู่นี่แต่พอน้ำจังไรแล้วเอ้ยเอิง
เออคนคนให้มัน
มันบ่สนิทอยู่กอกมันมัน บ่บ่แม่นเปิดไว้ แบบว่ามันบ่สนิทนะ ปิดปิดมันบ่สนิทในหัวมัน
เชื่อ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 ประจักษ์ ไม่ยากหรอกเปิดน้ำเย็นแล้วน้องน้ำเย็น
พอพอ ลูกลายเป็นเป้าของเราอยู่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ใช่เฮ้ย ละมั่งมาทางไหนดอก
เอาขึ้นมาซะก่อน
ระวังเด้อสาวบัวผ้าเปียกซะเด้อ
ตรงนี้เก็บกินตรงนี้ห้อยกินถึง
เฮ้ยห้ามบ่ ล่างบ่เปลี่ยนนี่ที่น้ำมันเหนียวเลยนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
เป็นอะไร
เปลี่ยนน้ำนี่แล้วมันเหนียวเลย
ฮะ
มันให้บ่เดือดซัก ของมันเหนียวเลย
เปลี่ยนอยู่บ่น้ำลวกซื่อ
ได้อยู่แล้วหาใครแต่ว่าว่าแต่มันสุกแล้วฮะว่า
เอามาเฮ้ยกะละมังนะ
มามาล้างอันนี้เนาะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเอาหน้าไหมก่อน
ไปเปิดอะไรไว้ไปเปิด
เฮ้ยมันติดเลยนะเห็นบ่ มันโป่งไว้แล้วมันติดเลยเขาบ่ยอม
หนาวพี่น้องเอ้ยหนาว เลี้ยงข่อยเดี๋ยวเพิ่งบ่ได้จะสิดีขึ้นเนี่ย ต่อไว้ พักคนหยาเป็น
มันสิลวกเส้นซะก่อนเนาะลวกเส้นแล้วแล้วยังสิเอาไปต่ออยู่โรงเรียนเนาะ เอาไว้เตรียมอันนั้นขึ้นหรือยังเคียง
อืม เพียง ขึ้นรถนะ อืม
เอาข้าวเอาสมอใหญ่ข้างใส่อันนี้เตามันสิบ่รู้บ่
เคียง มันเคียงเคียง
เออเคียงนั่นแหละ
อืม
พอหม้อมันใหญ่เด้ เผื่อเอาโป่งใส่ปะเตารู้บุ่มแบบนี้นะ
เราคงก็ได้เรามันแห้ง
เฮ้ยใช่เป็นอะไร
เฮ้ยจีซะก่อนเฮ้ยเถอะ จีซะก่อนเฮ้ยนะนะนะ เฮ้ย
วุ้นมันเป็นระดับเลย
มาแล้วมันมันมันบ่แตกออกจากกันแล้วมันนั่นน่ะซุกออกจากตอนหน่อยนะ ตอนตัวมันติดกันนะเฮ้ย
ชอบมัน
เอาอีก
ไปหอน
จักทง
จักเด้อบริหนับ
จีกเบิดบ่
จีกหมดแล้ว
อีกบ่เลย
สิบ
สิบบ่ สิบโลพี่น้อง
จะเป็นมันแม่ค้าขายกับเปียกเลย
เห็ดเป็นบ่
ลายมือนั่นแหละ
เจ้าต้มใส่น้ำยุน้ำสุกนะ
เด้ผู้ต้มมาเด้ผู้
ใส่หมู
ผู้ต้ม
ไม่มีหมูสับค่ะ
สับอยู่เลย เอ้า
โครงไก่
ต้องหาหมูสับจ้ะ
ตีนไก่
มีแต่หมูตอน
นี่ยังใส่
หมูสับมันมีลูกชิ้นแล้วก็ตีนไก่
เด้นะหมูตอนนะลูกศิษย์
ตีนไก่ ไอ้หมูชิ้นมันก็ใส่โลเดียวหน่อยนะ
หนึ่งเบิดแล้ว
หนึ่ง
กายน่ะหนึ่งเบิดแล้ว
หนึ่งให้เล็กน้อยนะ
หนึ่งว่าที่ใดว่าผ่าใส่ก็ได้เยอะ
โอ้ชื่อมันก็ว่า
ถ้าหมดโลเดียวหนึ่งเนาะ มันสิมันสิมันสิเหียนเหยื่อมันสิน้อยเนาะวันนี้เนาะ
แล้วคำโตแล้วมาไล่ตัวเป็นผู้เจ็ดเหยื่อเอง
แล้วใส่เส้นเหมือนเนาะ
มีไก่มีตีนไก่มามามาเต้า
มาตัวนี้ ไป โครงไก่
บ่าวไวก็เตรียมของแล้วอยู่พุ่นเนาะจัดของขึ้นรถแล้ว
เนี่ยเนี่ยหน่อยบอกรถกันนะ
อยู่บนนี้ก็กำลังลวกเนาะ
ได้เยอะหรือเปล่า พอกันกินหรือเปล่า
ยัง ยัง ยังบ่ฮอดเนาะพี่น้อง กำลังฮ้อนฮ้อน กำลังเย็นเย็นเลยเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องบัดสุกบัดยังหมดเลยเนาะเฮาสิลวกให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องคลิปนี้ลาก่อนเนาะบ่าวไว้
โอ้ยพี่น้องสบายดี
พอกันคลิปหน้าเนาะ